สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกคนเนาะพี่น้องตอนนี้กับศิษยาพี่น้องเลยคลิปที่สาพี่น้องเนาะพี่ตอนแรกขอตัวไปพี่น้องโล่งใจเด้อพี่น้องจ้าตังาตามสงสไม่บายจ้าเพื่อนสาวพี่น้องเด็กข้าวตัไปแล้วไปน่าอีเมซอนก็เด้ออีแม Đi nhau Thầy mẹ xo so, anh bây giờ ngồi Khôi nè cả nhắn lại bây bằng phai cả nhắn một bớt chưa Bà đào Khôi là cả nhắn tìm như thế nào ơi Bà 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 lại bà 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 ไปเมื่อไอเมื่อเมื่อพี่น,อน้องข้าสปิดแล้วากับสิเมื่อเนาะเดินทางกลับกับพี่น้องเอ้ยทำเมื่อตืดตาแล้วบางไฟกันยังจูดมาแล้วอยู่พี่น,อน้อง ก็เล่นนุองอยางแ่นอ,ออกทางนี้วะน้นองทางเมื่อการข้า,าเมื่อตื้อตาแล้วเดีออกมาทางนี้ทางเฮนือนเขาดี อันนี้เป็นบ้านยังก็แม่นี่นะบ้านยังก็เคยนะมันทาคำเรียนมันทาคำเรียนขึ้นรถไหมขึ้นรถอ <k <k ่ากัยังอยู่พี่น้องสิครับและพี่น้องเอ้ยคนกันยังหลายหลาย เนื่องจากว่าบมมีไฟในบอลเป็นเต้นนะนะพอมันเป็น Under, นันเดอร์นาะพี่น้องงหน้าครับอ้ยสะอ่อนเด้สะอ่อนผุดทราย <c oughs> รติดแน่พี่น้องเลยรกับติดพี่น้องเอ้ยทางเมื่อพี่น้องก็เปิดแดงอยู่เนื่องจากว่ารถติดพี่น้องรถจอดตังทาง ก,เก็เริ่มเมื่อเมื่อไรแล้วพี่น้องเ้ากับวยุกันแล,ล้วเริ่มข้ามแล้วได้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศย่ำแรงพี่น้อง กับเปิดเพลงเปิดเปิดต้งแต่บ้านละหานะมาพี่น้องมาหอดาคำเรียนเลยไงจะเป็นบ้านเดียวกันอะไรพี่น้องเนาะมันเป็นบ้านใหญ่เนาะเต้นเตะเตะเตะพี่น้องเอ้ยเอาบางไฟกันยุดอยู่ วันนี้คุณอาครับรถพี่นองสบายดีพี่น้องกำลังมว่วนกำลังมว้วนนะครับปิดก่อนพี่น้องไว้ป่าวมันบ่มีไฟเข้าบริตต่อไฟไปพร้อมเป็ดทุ่งนาพี่น้องกิดต้มกระลาพี่น้องเลยมันอยู่ใกล้ตะขางเซ่น,น,นะเนาะอันนี้เา็นานัคุณอาก็ขี่รถนำลางพี่น้องเจดามเจเสดกับก่อนพี่น้องจ้า การเตเ้นเติบเน้นกับเว้นนะพี่น้องเนาะเพิ่งกล้าไปอังบดโดนนะบรรยากาศธรรมศาสตร์ยำแรงพี่น้องนั่งรถชมวิวพอ้องตอนในมาบ้านใั้โดนได้อ่านูกระดาษร้ายปีเลยจะกอนดแม่ตลอดนะ สิยท,าท่าตรงหน้าให้เบื้องกับเพื่นอนซาบิน้องเลยจริงๆนะแกโหลดก็ไดนะ้เนาะโหลดก็บ่มีแก่พี่น้องเลยหรือพี่ตร้าน้อสั่ไปแม่อนอนนี่งน้อยอ๋อเราไปไสังเกตจกมันนี้วันยังวะมืดเลยมันนี้วันอาทิตย์ปะมันนี้วันอาทิตย์ ไเียนนางรถมาจเมืออมยแม่เวหานกว่ก่อนขโมบายดีปลุงมาเวหาขโมยขโมยขวมดเจไหนเขาเคียนว่านางหลินแช่กันพี่น้องหานแช่กันพี่น้องเลยข้างลางันะ อันแนมในโทรศัพท์ใเห็นชัดแต่ว่าแนมตัวจริงนะบ่เห็นพี่น้องเห้ยอันเนี้ยก็มาแวะกินข้าวอยู่นี่ครับแต่ว่าข้าวเพิ่นบริเฮ็ดอเห็นแต่ข้าวเปียกครับข้าวเปียกกับเปอร์ก,กับขา่กกบขาว,าวอันกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวอะไรเด็กมันเสียออกไหมเออ รอตอนนี้นั่งรอประมาณสั้นนาทีแล้วพี่น้องมาหอดได้สั้นนาทีแล้วเพื่องฐานให้เก็บให้เบิ้งพี่น้องในขอโทษข้อภัยพากันมากล้วบอมันมืดแล้วเด้อรู้ลบลุ้มเด้อกินต์ลายหอมไอ้ดำเมื่อยแหงพี่น้องเลยคุณไปรีบไปหล่อไปดำอนี่นะตามฮะตู่อยู่ตลอดพี่น้องเอ้ยดำเรับก็ได้ ประมาณ้านาที่พี่น้องกลามาเสิร์ฟเป็นเทพห้อง้่างอยู่สามถ้วยพี่น้องเลยดมรอดางมดตรงค่ะโปกัาพี่น้องไอ้ดีมึงรูนี่อ่าอยู่สไตอ่าวนี่นะฮอ Ôi con, gặp bà phô cổ khô cá thì em nhỏ người À, ăn lơ tơ tơ tên thầy bình ơi. Mình thử xong khỏi cho hết nhanh thử khỏi này. Nhục tuổi xe mẹ đảm nhục thừa xe mẹ Nhục thừa xe mẹ áo Xe hẹp khỏi bình nội khảo yếu nằm

เด๊มาแล้วพักเบิลนมพักนเบิ้ลจ,จานหนึ่งพี่น้องพักกรดานขาวเบิ้ลจานหนึ่งที่นี่จพักข้าวตองเซ็บข้าดูเบิทากินโหแล้วอัน,านอราพแบกรแบบหย,ยิบจับหยิบหยบเนี่ยพี่น้องโอ้ยแสงไฟร,ร,รัว นะตอนนี้อยู่ทาโพอยู่ทาโพพี่น้องจ๋าอบ่มแล้วได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้บีมคาดป้อดูจากกะละมังขายกะละมังกะละมังไงกะละมังไงใช่น่ะเบืองไหนด้วยกระมังกะละมังใหญนน่้าที 5, <th ole> ่เบ <ury> ิร <the> <wonder> <se> ์ตชามพี่น้องเนาะชามเนาะกะละมังเนาะโอเคพี่น้องเอ้ย คลิมนีไปกอดพี่น้องเออได้ดำยังบอสเซาอยู่<ว>คลิมนาพอกันด้วยพี่น้องเนาะคลิมนีค่ะเขาจะไปสนี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ